ตัวนี้ก็เปิดแบงอยู่บ่ฮันนี่
เปิดสุดตัวครับผม
ปาดพี่
ขายทุกกรณีครับเริ่มต้นที่ 5,000 บาทครับ
ฮะ หมายถึงว่าราคาควายนี่ก็คือเริ่มต้น 5,000 บาท
<laughs> ครับมี 5,000 บาทครับมีเงิน 5,000 บาทก็มาได้ครับแต่ว่าขันเบิดแล้วก็แล้วเลยเด้อครับเด้อ
เอาจังสี่พี่
มีอยู่ตัวหนึงในบ่
ถือว่าเมื่อนี้เขาเปิดตลาดนัดสาขา2ของจังหวัดยโสพี่น้อง
แม่นครับผมจากคอก
เมื่อนี้นะครับผมของเพิ่นนี่ก็ไปเติบโตเลยราคาเป็นล้านหลายโต
แม่นแม่นครับแม่นครับประวัติได้ส่งลูกเงินล้านครับกล้วยตัวนี้ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับแม่ก็สูง150ครับใหญ่ครับ
โอ้ย
ครับ
ป้า
กล้วยมันดีสุดตัวเลยครับส่องกล้องไปทางไหนมันดีเบิดเลยครับมาเลือกเอาแต่ผู้ซื้อก็ ตัดสินใจ โอ้ยขันแม่นเก็บได้ก็อยากเก็บเบิดทุกตัวเพิ่นแล้วครับบ่มีแนวถิ่มเลย
แม่นบ่อ้าย
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมยายในน้ำตัวพี่น้องเฮาหูจักเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับผมในนามห้อยนุครับเฮียนุควายซิ่งเฟซบุ๊กครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้มีโอกาสมาซื้อควายไอโอก็บอกภาษาในห้อยก็ซื้อมาขายไปครับ
ครับผม
มันหลายตัวจังเสียวกลับบ้านยังไงก็เลยให้คู่วุฒิมาไทยพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาครับมาเลือกเอา
ป้าดอันให้ข่อยมาเนี่ยจะสิว่าเอาเองเบิดฝุ่นบ่เดียวนี่ <laughs>
<laughs>
นะครับผมพี่น้องมือนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดหัวให้พี่น้องเฮาได้หูจักน้ำกันเนาะไอ้หนูเนาะ
ครับผม
นะครับผมกับหมายความว่านะครับผมไอ เสี่ยโอ๋เฮานะครับผมอเจริญยนต์ฟาร์มนะครับผมฟาร์มกล้วยงามทางจังหวัดยโสธรเฮานะครับพี่น้องครับเมื่อนี้เพิ่นเปิดราคาควายก็คือขายยกคอกนะครับผม ให้เฮียหนูเฮา
ครับผมครับผม
นะครับผมเท่าความพี่น้องจักหน่อย
แม่นครับ
บาทที่นี่นะครับผมเฮียหนูเหมาไหวเบิดแล้วพี่น้องครับ
ครับ
เมื่อนี้นะครับผมคู่ได้รับเกียรติจากไอ้ไส้ให้มาทายให้พี่ให้น้องเกษตรกรในวงการควายเฮาที่สนใจอยากได้ควายพันธุกรรมดีนะครับผมของเราตระกูลที่อยู่คอกของเสี่ยโออเจริญยนต์ฟาร์มน้อยเนาะ
ครับผม
ปที่นี่ไอ้นูครับมาเว้าตัวแรกเลยครับผมพี่น้องตัวนี้นะครับผมเป็นพระเอกนะครับผมประจำจังหวัดยโสเลยก็ว่าได้เจ้านี้ชื่อว่า
เจ้าเมืองไทยครับ
เจ้าเมืองไทยนะครับผมไอ้นุเว้าสุพี่น้องเอาฟังในความเป็นไปเป็นมาเราก่อเพิ่นเป็นจังไดครับผม
ครับผมก็จะบอกสู่ฟังคร่าวๆนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นน้องชายของเจ้าเพชรภูแพงนะครับเด้อ
ครับ
เกิดจากแม่คำแก้วเป็นลูกของภูเขาไฟครับ
ครับ
แต่ว่าเรากอหลายก็นั่นก็ไปฟังจากไอ้เปาครับผู้เราสัมผัสอยู่เนี่ย
อ๋อแม่นบอ
จากห้อยเปา
อ่ะเดี๋ยวให้อันนั้นไอ้เฮียโนมายืนอยู่ข้างไอ้เปานะครับผมให้ไม่มันดังไปหาไอ้เปาแล้วเนี่ย
อยู่จักบ่หลายวันไหนเนาะครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับตัวนี้เป็นน้องไส้เพชรผู้แพงเนาะครับ
ครับ
และก็แม่เพิ่นแม่คำแก้วเป็นน้องแม่ไม่เมืองครับผมอยู่กับ
ไม่ท้อง
แม่ท้องแม่ท้อง
ไม่ท้อง
โอ้ไม่ท้องของเสี่ยเบิร์ด
อยู่กับเสียเบิด ครับผมสอมีสุวรรณนะครับ
ครับ
โอ้ย
ครับประวัติเพิ่นกะ
เดี๋ยวผมจับไว้
ชัดเจนครับผมตัวนี้
เพิ่นได้อายุจักปีละไอ้
4 ปี
อายุ 4 ปีครับผม
4 ปีความสูง
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
ครับผม
4 ปีความสูงหลายปานใดเดี๋ยวว่าจักเทื่อบ่ครับนี่
ความสูง175เส้นครับผม
ปาด
ครับ
ปอดนะครับผมพี่น้องครับมื้อนี้เปิดรัก
เบิ่งเอาโลดครับผมสูง168ครับ
เดี๋ยว
อุ้ยบอกง่ายๆว่าเสียโน่นี่ซื้อไว้เบิดทุกโตแล้ว
ซื้อไว้เบิร์ดสุดตัวแล้วครับคันผู้ใดสนใจก็คือมาเบิ่งอยู่คอกไอโอเลยครับคอกอเจริญยนต์เนี่ยแหละครับแต่ว่าการซื้อขายก็คือผ่านผมผู้เดียวครับ
ผ่านไอ้นุผู้เดียว
ครับผม
นะครับผมผู้ใดสนใจอยากได้ควายพันธุกรรมเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
บาทที่นี่นะครับผมบอกง่ายๆว่าเจ้าเมืองไทยนี่เป็นลูกของเจ้าภูเขาไฟ
ครับผม
นะครับพี่น้องครับถือว่ามีความลักษณะโดดเด่นที่แบบว่าบ่ต้องพัฒนาเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
มีความยิ่งใหญ่อลังการว่าสิเป็นเขากระดูกโครงสร้างความสูงนี่ประมาณ470แล้วบ่นี่
170 175% ครับ
ปาด
ครับเอาแต่ละเม็ดมาน้ำวัดเอาอีกแค่หนึ่ง
ท่วมห้อยเป่าลิบ อุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ก็เปิดแบงอยู่บ่ฮันนี่
เบิดสุดตัวครับผม
ปาดพี่
ขายทุกกรณีครับเริ่มต้นที่ 5,000 บาทครับ
ฮะ หมายถึงว่าราคาควายนี่ก็คือเริ่มต้น 5,000 บาท
<laughs> ครับมี 5,000 บาทครับมีเงิน 5,000 บาทก็มาได้ครับแต่ว่าขันเบิดแล้วก็แล้วเลยเด้อครับเด้อ
เอาจังสี่พี่
มีอยู่ตัวหนึ่งได้บ่
ถือว่าเมื่อนี้เขาเปิดตลาดนัดสาขา2ของจังหวัดยโสพี่น้อง
แมนครับผม
เมื่อนี้นะครับผมตั้งตลาดนัดไว้อยู่ที่อเจริญยนต์ฟาร์ม
แมนครับ ข้างศูนย์โตโยต้าตรงข้างกับบิ๊กซี่ยโสธรครับ
ครับผมทางไปมาสะดวกไอ้นุครับฝากเบอร์โทรไว้แน่
เบอร์โทร 0929676988 ครับ
ครับผมนี่คือเบอร์
ครับ
ปานิเฟซบุ๊กเข้าก็คือ
เฮียนุควายซิ่งครับ
เฮียหนูควายสิ่งนะครับพี่น้องครับตัว
ครับไล่กับเบอร์เดียวกันครับ
อ๋อ
ครับ
มาพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งนะครับผมมื่อนี้เปิดราคาขายควายพี่น้องเลยเดี๋ยวพี่พาเบิงโตต่อไปเบิงแม่พันธุ์เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ครับผมไป มาครับผมแม่แหลกแหกหมานเนี่ยไอ้ครับตัวนี้นะครับผมไอ้จำเลยบอกว่าความเป็นไปเป็นมาจังใดครับ
แต่ว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังคร่าวๆเนาะคันผิดถือจะได้ค่อยถามเพิ่นอีกแค่นึงเนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือลูกสาวของเพชรอุดรครับ
ครับผม
ครับตัวนี้สถานะท้อง3 เดือน
ท้อง3 เดือน
ครับผม
ปานนี้ลูกเต้าเพิ่นเป็นจังไดไอ้
ลูกเพิ่นขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้ว
ครับผม
แต่ว่าเว้าถึงว่าแล้วแม่พันธุ์ประจำอยู่ที่คอกอเจริญยนต์เฮานี่คือ
แม่นครับ
อยู่ของสร้างโอเพิ่นเอิ้นเนาะ
เสียโอครับเสียโอเจริญยนต์ครับ
เสียโอเนาะครับเนาะ ครับผมเสียโอเจริญยนต์นี่ก็คือว่าง่ายๆว่า ลูกควายที่ออกจากคอกของเพิ่นนี่ก็ไปเติบโตเลยราคาเป็นล้านหลายหลายโต
แม่นแม่นครับแม่นครับประวัติได้ส่งลูกเงินล้านครับกล้วยตัวนี้ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับแม่ก็สูง150ครับใหญ่ครับ
โอ้ย
อ่างหนาลึก
ตัวนี้ท้องแล้วแม่นบ่ครับนี่
ท้องแล้วครับท้องแล้วชัดเจนอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับรับประกันท้องครับ
ครับผมบาดนี้เฮาสิเปิดราคาผ่านกล่องไปเลยบ่ไอหรือว่าจังใดนี่
กลับมาเบิ่งก่อนครับมากก่อนเพราะว่าบ่อยากให้เบิ่งแต่ในรูปนะ
แม่นบ่
ครับอยากให้มาเยี่ยมมายามกัน
ครับผมมาเลย
ขันมักอีหลีกระโทรมาจองไว้ครับ
ครับผมบาดที่นี่เฮาสิอยู่นี่โดนบ่ไอคุ้ยนี่สิอยู่
<laughs> ผมก็ คิดว่าบอกกับเสี่ยโอก็คือว่าอยู่ประมาณ อาทิตย์นึงเนี่ยแหละครับให้ควายมันขายได้หลายที่สุดนะครับค่อยเที่ยวกลับบ้าน
อ๋อ
ครับ
เริ่มนับจากมืออื่นไปต้นไปเนาะ
ครับผมครับผม
หรือว่ามือลงคลิปเป็นมือแรก
มือลงคลิปเป็นมือแรกครับผม
ครับผมพี่น้องครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปครูวุฒิตอนนี้อยู่
ครับ ครับ
ก็คือสามารถแวะเวียนกันเข้ามาเลยครูวุฒิบอกเลยว่าควายอยู่คอกนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเลย
ครับ ครับควายทุกตัวมี story ทุกตัวครับมีประวัติที่ว่าส่งลูกเงินแสนเงินล้านหรือว่าบางตัวแม่ควายกระจายลูกเงินแสนเงินล้านอย่างสินะ
ครับผม ครับผม
ครับ
บอกง่ายๆว่าเห็นตัวหน่อยๆแน่นี่ก็คือบอกง่ายๆว่า มันกับมีแต่ตัวมี story
แม่นครับแม่นครับ
เนาะมีเรามีกอมีเสือมีสาย
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องนี่มาตัวนี้ครับผมไอ้ตัวนี้แหละครับผมเบื้องต้นครับผมขอมุ่นพ่อข่าวๆนะพี่
ครับ ตัวนี้ก็คือแม่แก้วครับแม่เก่งของควายเสี้ยนอาคมครับ
แม่ตัวนี้คือแม่เก่ง
แม่ครับที่เพิ่นขายลูกไปให้พ่อพ่อนไอ้เขาใหญ่ครับล้านสองครับ
ปาดบุญพร
แล้วก็ได้ยินข่าวครับแล้วก็เขาว่าตัวหนึ่งขายไป หนองบัวลำพูครับล้านเอ็ดครับตอนนี้สถานะท้องกับเจ้าเมืองไทยครับผม
เจ้าเมืองไทย
ครับผม
ทองในจักเดือนละครับผมนี่ประมาณการ
แต่ว่ามันอุ่นแต่เศร้าเนาะมันข้อมูลอยู่นะหมอแต่ว่าคาดเคลื่อนก็แต่ว่าที่แน่ๆทองแน่นอน
ครับผม
เขาค่อยมาถามกันอีกทีนึง
จะมาถามอีกเทื่อนึงก็คือว่ามาลัยประวัติชัดเจนเนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้เฮากับมีราคาในใจเฮาอยู่
ครับมีราคาในใจครับบ่แพงครับสามารถพี่น้องเกษตรกรก็
ฮอดล้านบ่พี่อ่ะ
บ่ฮอดครับบ่ฮอดเครื่องล้านซ้ำ
ใบ ห่วยมาสร้างว่าแต่จะบอกอีหลีบ่พี่
<laughs> บอกอีหลีครับบอกอีหลีครับ
ฟาดพี่น้องไอ้คู่วุฒิกับเทิงบอกเทิงเฮียแตกเฮียแตนอยากได้ห้วยเพิ่น
ครับ ครับ <laughs> ครับ
<laughs> เอานะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งโตต่อไปครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ต้องฟ้าวโทรมากิงกลางกับมหาเสียหนุนะครับพี่น้อง
ครับ เริ่มต้นจากผมก็บอกแล้วครับเริ่มต้นจาก 5,000 บาทครับบางตัวก็หลักหมื่นครับแต่ว่าหลักหมื่นเนี่ยมันส่งควายส่งลูกหอดหลักล้านนี่สินะ
จากหา เริ่มตั้งแต่5,000นี่มันมีขาครบ4ขาอยู่บ่
ครับเริ่มตั้ง สี่ขาครับควายแท้ว่าเป็นควายยางเลยครับควายแท้ๆเลยครับครับ
แม่นบ่ <laughs> มันค่อยยางก็มีบ่เดียวนี่
ครับ ครับ
เว้ยมาจากว่านี่แม่คือจะเห็นอยู่ในกล่องนี่ก็เริ่มจากประมาณเท่าไหร่อ่ะยกตัวอย่างครับผม
แม่นี่ก็ประมาณ50,000 60,000 70,000นี่แหละครับมันหลายตัวผมจำบ่ได้นะ
แม่นบ่
ครับขันว่าไปเทียนผาดเทียมตัวนั้นตัวนี้นะแต่ละตัวนี่ที่ราคาบ่ได้ตั้งไว้ตามลังเทียกับบ่ตามความใหญ่ความน้อยลังเทียกับลูกมีผลงานบ่
อ๋อ ครับผม
ส่งลูกมีผลงานพันธุกรรมเจ้ามาจังไดสายนั้นสายนี้เฮาก็
แมน
ว่าไงควายอยู่นี่บ่ได้อิงตลาดนัดไหมครับบ่ได้อิงราคาเนี่ยเฮาอิงราคาพันธุกรรมนะเฮาขายตามพันธุกรรม
ครับ ครับผม แมนปาจีบอกว่าโอ้ยควายตัวจอยๆจริงๆคือเปิดราคาแพงกับว่าบ่แมนเนาะ
ครับผม แมนครับ แมนครับผมแมนครับ
เพราะว่าควายที่ออกจากคอกนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
ครับ ครับ แมนครับก็คือว่าเราทั้งชีวิตที่เพิ่นเลี้ยงควายมากอะเพิ่นคัดมาเพิ่นได้ประมาณนี้ก็คือว่าเพิ่นคัดให้แล้วไหมครับ
นี่ ครับผมเพิ่นคัดมาไว้ให้แล้ว
แม่นเพิ่นคัดแม่เขาแล้ว
ขัดพี่น้องเฮาอยากเอาไปต่อยอดก็คือไปได้ง่ายเลย
ไปได้ง่ายเลยครับ
นี่คือจังแม่ยางมานี่เด้พี่นี่ฮู้ประวัติเพิ่นบ่ครับนี่
แม่นี่ผม
บ่นี่กินหยังงับๆอยู่นี่
บ่รู้คือกันครับแต่ว่าไอ้ที่บ่รู้เนี่ยก็คือว่าอยากให้มาเบิ่งครับเป็นหยังว่าที่ตัวใดสงสัยให้ถามเจ้าของเพิ่นครับ
เออ
ผมกับหัวจะซื้อครับควาย60กว่าตัวมันจำบ่ได้เด้ครับ <laughs> ควาย 64ตัวครับ
<laughs> เออแม่นซะแน่
ครับจำบ่ได้ครับ
อ้าวมาพี่น้องมา
ครับ ครับตัวยังสี่จำได้ครับ
อ่ะโตจังสี่ว่าเบิ่งบัดไอ้เอา
ตัวนี้คือลูกสาวแท้ๆของลุงเพชรครับ
แน่
ครับ
อีกินที่ว่านี่บอกครับ
ครับอีกินแม่ที่ว่า สายเขามาหลายกันครับลูกลุงเพชรเนาะบอกเขาบอกเขาไม่ควักเพิ่นตัวน้อยๆเพิ่นก็ขายล้าน2 ล้านเนาะเอาบ่ได้อิงอันนี้คือ
ครับผม ตัวนี้จะเอาจักล้านพี่
บ่ฮอด300,000หรอกครับ
ใช่เพิ่นบ่นี่
ครับกับพอทุบูครับ
กับเจ้าเทอร์โบ
ครับผม
ปันลูกไส้ตัวนี้เปิดแบงบ่พี่นี่บ่เขายังไงนี่แม่
ไอ้เสี่ยโอเพิ่นขายไปแล้ว3.9 ล้านครับโอ้390,000ครับ
390,000
ครับผมขายไปแล้วครับ
ป๊าด
ครับแต่ว่าไอ้ราคาแม่บ่แพงปานลูกได้ครับนี่ครับมาเลือกเอาได้ครับ
โอ้แม่นี่บ่ฮอดสาม
บ่ครับมาตัวเอาครับมาตัวเอาครับมันมีหมองขายกันอยู่หรอกครับมาหากันก่อนครับ
นะครับ
ว่าถือขอกินบ่ทีได้ครับ
อ้าวนั่นตัวจังสันที่กันเว้าดีพี่น้องอ้าวตัวนี้นี่ไอ้เป็นจะได้จำเลยบ่นี่
ครับผม ตัวนี้จำได้ครับแม่ทัดดาวครับเพื่อนเบาสู้ฟังไหมแม่นบ่ โอ้คนละตัวบ่ โอ้ แม่สีเบื้องไม้เตี่ยโอ้ครับครับ
ตัวนี้บ่แม่สีเมืองใหม่
ตัวนี้แม่สีเบื้องไม้ว่าท่านครับ
ย้อนก็ได้ไอ้ย้อนก็ได้
แม่สีเบื้องไม้
ตัวนี้สูงหลายปานใดโดยประมาณไอ้หนู
โดยประมาณ10 145 16 17นี่แหละครับค่อยถือตะเม็ดมาวัดเอา
ครับผม
ครับผม
บอกซื้อซะพี่น้องก็คือว่าล่ะเฮากำลังซื้อข้วยใหม่เนาะไอ้เนาะ
ครับ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิเว้าจังไดเบิ่งไปจังไดจังสิให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งจูใจ
ครับ
คันพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากได้พันธุกรรมของเสี่ยโอเฮานี่ก็มาได้เลย
แม่นครับผม
นะครับผมพี่น้องครับมื้อนี้เปิดตลาดนัดเปิดสาขา2ของจังหวัดยโสได้พี่น้องดิ โอ้ย มีตัวใดอีกได้พี่มีแต่ตัวได้ดีเลยเนาะข้วยเพิ่นเนาะ
ครับมันก็ดีสุดตัวเลยครับเดี๋ยวแม่เผือกเดี๋ยวไปเอาแม่เผือกไม่เบิ่ง
ครับผม
แม่เผือกลูกไอ้
อันขาวจานพานนี่กับแม่นคือกัน
แม่นครับตัวนี้ลูกสาวสิงโตครับสายเพชรอุดรครับ
ครับผม เป็นลูกของสิงโต
ครับผม
สายเพชรอุดร
ครับ
มันก็เบิดเท่านั้นแหล้วเนาะเผือกพร้อมเผือกปอดพร้อมเนาะพี่
แม่นครับ แม่นครับเผือก
ได้ลูกจักโตละไอ้นี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกในท้องบ่ครับ
ลูกเพิ่นขายไป440,000ครับ
โอ้ย
ตอนนี้ผสมเจ้าเมืองไทยไว้ครับผม
ตอนนี้ผสมเจ้าเมืองไทยไว้
ครับผม
แสดงว่าตัวนี้ก็สิบ่แพงซ้ำลูกที่สนะ
บัวครับบัวครึ่งหนึ่งของลูกครับผม
ป้าดพี่น้อง 200,000 กว่าที่สนามไว้
<laughs> ฮอดบ่พ่อพอละครับว่า ครับ
บุ้ยกล้วยตัวนี้คืองามแท้แหม
ครับ
เบิ่งทั้งเขาให้ดีๆไอ้งับเขาไม่พี่น้องเขาเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ป้าดพี่น้องครับพอเอาอยู่ในราคาพี่น้องครับเป็นราคาเหมา
ครับ ครับ
เพิ่นเปิดไว้เนาะไอ้เนาะ
ครับ ตัวนี้หนาเขางามครับไล่หนากว้างแข้งขาใหญ่ครับหลังบรรทักหลังตรงครับ
มัก ครับผม
แล้วก็ท่ายดีครับตัวนี้
โอ้ยมื้อนี้คู่วุฒิยางนี่อันเป็นเกียรติอย่างยิ่งได้มาบอกกับนายห้อยคุ้ยงามพี่น้องเอ้ย
ครับ
นะครับผมเสียหนุเอ้าส้นกันละพุ่นเอ้าตัวนี้ผู้ใดพี่น้องเข้ามากะจังค่อยขับมาเบิ่งเนาะไอ้หนุเนาะ ครับผม ปัดตัวนี้ล่ะพี่นี่ตัวนี้เพิ่นซื้อจังใดนี่
บุรุจักซื้อนะครับตัวเพิ่นเป็นลูกสาวเพชรอุดรครับเสี่ยวบอกครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกเพชรอุดรคือกัน
ครับเป็นลูกสาวเพชรอุดรครับผม ผลงานการให้ลูกว่าธรรมดาครับได้ยินข่าวว่าได้ฮอดเงินล้านครับ
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับผม
บอกไว้ไงนะครับผมกันขออนุญาตเท่าความพี่น้องเขาฟังจะน้อยอาย
ครับ
เพราะว่าคอกเสียโอนี่ก็คือเพิ่นเลี้ยงมานี่หลายปีแล้วเนาะพี่
แม่นครับผม
หมายว่าแม่นสิตั้งแต่เริ่มต้นคุ้ยงามพุ่นบ่ฮึ
ครับ เราว่าขันแม่นบ่แม่นนั่นเนาะบ่มีอย่างผิดพลาดเราก็ว่าสายเพชรอุดรหลายที่สุดในประเทศไทยครับ ทุกควายทุกตัวนี่เราสิอิงสายเพชรอุดรกับสายอุทัยแท้ๆครับ
ครับเพราะเรามีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายมาจักปีละอายข่าวๆบ่
บ่ได้ถามเราคือกันเลยครับเราก็ว่าเราเลี้ยงมาโดนเลยดิ
แม่นได้ยินมาโดนแล้วครับผม
ครับว่าเป็นเศร้าปีครับประมาณเศร้าปีอยู่ดอก
อจะเลื่อนย่นนี่ 20 ปีเนาะ
ครับผม
บ่ต่ำกว่า10 ปีเอา
ครับผม
เพราะว่าควายอยู่นี่เป็นควายเราเก่าที่แบบว่าส่งลูกดีบ่ทุกโต
แมนครับ
บาดเพิ่นแบ่งเก็บแม่ดีๆไว้แล้วก็แบ่งลูกขาย
แมนครับผมสังเกตนะครับควาย ลูกควายนี่มันสิใหญ่บ่ท่านลูกเพิ่นสิมีลูกค้ามาจองตลอดนะ
ครับผม
ครับ
ปัจจุบันลูกควายนี่เริ่มต้นเท่ากับคือว่าแล้วราคาเริ่มต้นที่ 5,000
แม่นครับแม่นครับผม
ราคาหมื่นกับบ่ต้องเว้าฮอดพี่น้องมีเบิด
แม่นครับแม่นครับราคา 4-5 หมื่นซ้ำไปซื้อตะกี้ 300,000 400,000 แหละครับคุณภาพมันน่ะ
ปานนั้นเลยบ่อาย
แม่นครับซื้อ 4-5 หมื่นมีโอกาส150 160อะครับ
โอ้ย
เป็นโอกาสดีครับ
เอาพี่น้องคากบ่บานนี่ ตายบ่ฮู้ความสิเว้าเพิ่นคู่วุฒิก็ได้ยืนโซโวอยู่
<laughs> ครับ
โอ้ยมาพ่อยนี่แล้วเว้าดีโพดแล้วเว้าเบิด
แม่นครับอันนี้ก็คือยุคทองของคนเลี้ยงควายครับเที่ยวนี้คือว่า มันมีโอกาสดีไหมครับผมมาขันแม่น ไปเล่นใกล้ก็ได้โอกาสออกตัวไหมครับผู้ใดซื้อมาติดมือแพงๆที่สายพันธุ์บ่ชัดเจนไหมครับเขาก็ขายออกหรือว่าตีแลกเปลี่ยนได้ครับ
ครับ
บ่ว่าจะซื้อได้เอามาเปลี่ยนก็ได้แกมานำแห่งดี
ครับผม
<laughs> ครับเชิญครับรับเชิญ ครับ
นะครับพี่น้องครับถือว่าบ่ธรรมดาเนาะไอ้เนาะนะครับผมพูดกับเว้าเท่าความพี่น้องเขาฟังในเบื้องต้นแล้วล่ะพี่นุ
ครับผม เอาตัวไหม ครับ ครับ
นะครับผมบัดหาพี่น้องเขามักหรือว่าสนใจอยากได้ตัวใดก็จังแวะเวียนกันเข้ามาเบิ่ง
แมนครับบ่มีเงินเก่าควายมาเปลี่ยนบ่มีควายเก่างัวมาเปลี่ยนเปลี่ยนฮอดเหล้า
เอาจังสันบ่พี่
ได้เบิดเลย
ว่าเจ้าคือว่าเว้าคักเว้าแน่แท้
เว้าอีหลีครับ ครับแมนครับเมื่อนั้นไปเปลี่ยนเพิ่นเงินบ่พอเพิ่นเอาเป็ดตืม
เอาลูกเอาเมียมาเปลี่ยนเอาคุ้ยได้อยู่บ่
โอ้คันลูกเมียบ่ได้ <laughs> เมื่อนั้นได้เป็ดมา36ตัวเด้เพิ่นเงินบ่พอเพิ่นเอาเป็ดให้เอาเป็ดก็ได้คือกัน
เป็นกันได้เอาละแม่นี่เดี๋ยวพี่หูความเป็นไปเป็นมาบ่อายนี่
แม่นครับ ครับเนี่ยแม่ทัดดาวครับเป็นลูกของดาวเหนือครับ
แม่ทัด
เพิ่นไอโอเราซื้อมาจากนายกสมบัติครับ
ครับผม
ตัวตอนนี้ท้องกับเจ้าเมืองไทยครับ ตัวลูกตัวพี่มันเป็นลูกลุงเพชรเพิ่นขายกันไป1,500,000 บาทครับผม
ลูกตัวนี้
ครับผม
ก็เปิดไว้บ่เกิน5 ขีด
บ่ถึงครับบ่ถึงฮอด2 ขีดครับแสนกว่าบาทครับ ครับ
หัวใจว่าเลยว่าอีหลีพี่
โอ้อีหลีครับโอ้อีหลีครับเว้ยมันดีสุดตัวเลยครับส่องกล้องไปทางไหนมันดีเบิดเลยครับมาเลือกเอาแต่ผู้ซื้อก็
ป๊าด
ตัดสินใจ โอ้ยขันแม่นเก็บได้ก็อยากเก็บเบิดสุดตัวเบิดแล้วครับบ่มีแนวถิบเลย
แม่นบ่อาย
ครับเตรียมรถมาว่าสิแก้ไปตลาดนัดบ่มีตัวใดไปตลาดนัดได้เพราะตัวควาย
ก็เลยได้บอกครูมาทายให้ซ้ำ
แม่นครับอยากปันพี่ปันน้องไหมครับ
เนาะอยากให้เปิดโอกาสให้พี่น้องเขาได้บายตัวดีๆน้ำแน่
แม่นครับ แม่น เฮาบ่ต้องว่าบ่มั่นใจผู้ใดตัวสายนั้นสายนี้ก็คือเฮามาเลย
ครับผม
เห็นแม่เห็นลูกเห็นต้นตระกูลมันเลยครับควายอยู่นี่ครับ
อ้าวบัดนี้ตัวไอ้แล้วจูงอยู่นี่เด้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของสิงโตครับตัวนี้สิคือยังแม่ดอกคูณเลยครับนี่เบิ้งตัวนี้แล้วก็แล้วนะครับ
ครับผม
แม่ดอกคูณคือแม่ของเพชรอุดรนะครับว่าแม่นตัวเดียวกันครับเบิ้งข้างหน้าครับ
โอ้แม่ดอกคูณนี่กับต้นน้อยๆยังสี่บ่ครับ
แม่นครับตัวที่แบบเดียวกันเลยเบิ้งตัวนี้แล้วๆเลยเนี่ย
แม่ดอกคูณนี่คือแม่ของเพชรอุดร
แม่ของเพชรอุดรครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเป็นหลานเป็นลูกสาวของสิงโต
ครับผม
นี่ครับจังสี่ได้ครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้หลายบอพี่
ตัวใดครับ
นี่ครับผมอันนั้น
แม่นี่พี่โอเราซื้อมา500,000 กว่าบาทหมดเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เหลือแสนน้อยๆ ครับ <laughs> ครับ
โอ้ยตายข่อยเอาคลิปนี้เรื่องวงการค่อยข่อยสิบ่ตื่นบ่พี่
บ่แม่นบ่เตือนหรอกครับเพราะว่าเขาซื้อยกมาเด้ครับเขาซื้อยกมาเขาก็ปันพี่ปันน้องไหมครับ
ครับผม
บ่ได้อยากได้กำไรหลายปานใดได้เอาพ่อได้
พอตะบ่ได้แก้เมื่อหลายนี่
ให้เลี้ยงควายน้อยจากตัวเก่านะเลี้ยงควายน้อยจากตัวเก่า
ครับผม
ครับจังซี่นี่ก็ไอ้ลูกของเพชรอุดรแท้เด้ตัวนี้ครับเนี่ย
ตัวนี้กับลูกเพชรอุดรแท้คือกันได้บ่ตัวนี้คุณ
ครับ ตัวนี้ลูกเพชรอุดรแท้ๆเลยครับเนี่ย
ไอ้ถอยหลังไปอีกจักหน่อยเนี่ยครับผม เป็นลูกของเพชรอุดร
ครับเพิ่นว่าลูกเพชรอุดรสายเก่าครับลูกมีผลงานคักขนาดครับเนี่ยแม่น้อยๆจังซี่ครับ
แสดงว่าหลายตัว
อย่ามองว่าน้อยเด้อครับเพิ่นว่าเอิ้นของไข่แม่นเพียงกำลังฮิตกับของแท้
<laughs> ในว่าไม่ลูกบ่ห้องแง่ๆนี่
ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ลูกสาวเพิ่นกับผู้พญาเนี่ยครับเนี่ย
ตัวนี้บอกพี่ว่าสิให้น้อง 20,000 30,000 นี่
ได้ครับสำหรับคู่วุฒิบ่มีปัญหาเลือกเอาเลยครับ <laughs> ครับ
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ย แม่ละล้านผู้เด้อซื้อมาว่าจะเป็นหลายโตเนาะแต่ว่าส่งลูกไม่ตาเทพเลย
ครับ ครับ แม่นครับ
โอ้พี่น้อง
ฝากพี่น้องเบิ่งกันเด้อครับเด้อเบิ่งห้อยหนูเด้อเพราะว่ามันซื้อหลายคักนะบ่มีเงินก็มาโลดมายามโลดครับ
ครับผม เนาะ
เอาควายไปเลี้ยงปันลูกก็ได้คันมันขายบ่เบิดน่ะซอยกันไปตัว
เจ้าสิรับโทรศัพท์บาดไหวบ่ล่ะพี่จะมาช่างเราช่างว่าแท้พี่น้องคู่วุฒิแหงมัก
<laughs> เอามีเงินก็มาหาครับเนี่ย
พี่น้อง FC คู่วุฒิแหงมักได้ครับว่าของฟรีนี่
แม่นครับของฟรีมากครับ
อย่าว่าแต่เอฟฟรีแต่คู่กับมากคือกัน
<laughs> ย่านผู้ใดมาย่านได้ทิมคู่ปองไว้ให้โยคันผู้ใดมายามทิมคู่ปองไว้ให้บัตรสิไปมือสุดท้ายสิจับสลากเอาควายเด้อ
นั่นจังนั้นตัวโอ้
<laughs> โปรโมชั่นแจกควาย
คือ
ได้ควายฟรีเป็นตัวดิ
ให้กล้วย ป้าดข่อยก็ว่าข่อยเว่าเก่งผู้หนึ่งอยู่พี่เอ้ยมาพ่อห้อยนู้นละเปิดอาลาตัวคู่วุฒิกระไดบาทนี่
FC โทรมาให้ผมถ่ายรูปให้เบิ่งกะจักสิเฮ็ดจังไดมันค่อยสิถ่ายทั่ว
แม่นบ่อาย
ก็เลยให้ครูวุฒิมาถ่ายแบบเป็นภาพรวมๆให้นะครับ
นะครับผมเอาจังซี่ไอครับสุดท้ายและท้ายสุดฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเท่านะครับผมผู้ที่สนใจและก็อยากได้นะครับผมต้องติดต่อแบบใดจังใดได้ในไอครับ
ครับผม ครับก็มันมีสองทางเลือกนะครับเนาะผู้ใดอยากซื้อก็คือว่าเป็นโอกาสดีเป็นปีท่องแล้วเป็นหน้าที่ท่องแล้วก็คือว่าหนึ่งเป็นควายเราควายก่อควายพันธุกรรม ก็บ่ต้องไปถามหรอกครับว่าใบหลอดอยู่ไสเพราะว่าผู้บ่เน้นใบหลอดเพิ่นเอาตะพอพันธุ์ของแท้มาใส่เลยอยู่เนี่ย
ครับ
ควายทุกตัวมีสตอรี่ทุกตัวก็คือมาอยากให้มาถามพี่โอเบิ่ง
ครับผม
เป็นเวลาขายต่อเขาสิได้ไปเว้าสู่พี่น้องฟังมันเป็นควายของเขาแล้วมาเลือกเอา
ครับผม แมน
มีโอกาสดีตั้งแต่ก่อนเราว่ามีเงิน 200,000 300,000 มาซื้อของเราบ่ได้เด้เราบ่ขาย
ครับ
เดี๋ยวนี้มีเงิน 5,000 ก็ซื้อได้เพราะว่ามาซื้อน้ำหอยหนูเพราะว่าเพิ่นขายหอยหนูแล้วเริ่มต้นที่ 5,000 บาท ครับผมมาเลยครับมาเลย
เอานะครับผมฝากเบอร์โทรไอ้ครับบาทนี้
เอาขอบ แม่น เบอร์โทร 0929676988 ครับฝากไว้นะครับ
เอาอีกจักรอบเนี่ย
0929676988 ครับก็ห้อยหนูซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะครับผู้ใดมีควายอยากให้ไปซื้อก็ไปครับทั่วประเทศครับ ซื้อได้หมดตั้งแต่1ตัวฮอด60กว่าตัวนี่แหละครับ
<laughs> มาถึงใจก็หมดเอานะครับพี่น้องครับผู้ใดมากันยังแวะเวียนกันเขาว่าเบิ้งนะครับผมวันนี้คุณขอบคุณไอ้ไส้หลายนะครับผมที่เอิญไส้เอิญหานะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณไอ้ไงครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ